อนุบาลสกลนครขจรชื่อ นามระบือเด่นไกลกว้างไพศาลเรียนเด่นกีฬาดีมีมานาน คนกล่าวขานอนุบาลสกลนคร
โรงเรียนอนุบาลสกลนคร ขอต้อนรับคณะกรรมการประเมินภายนอก ซึ่งประกอบด้วย 1. นายเสียนทรัพย์สัมพันธ์ 2. นายกู้ชาติชายเกต 3. นายณรงค์ชัยคำชื่น 4. นางวรานิชจิริลาภภัทรพงศ์ 5. นายสมิธเจริญฤทธิ์ด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะรายงานคุณภาพการจัดการศึกษา โรงเรียนอนุบาลสกลนคร โรงเรียนอนุบาลสกลนคร ตั้งอยู่เลขที่ 226 ถนนใสสว่าง ตำบลท่าเชิงชุม อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร บนเนื้อที่ 11 ไร่ 1 งาน 23 ตารางวา บริหารจัดการโดย นายเทพรังสรรค์จันทรังสี ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลสกลนคร มีทีมงานบริหารปัจจุบัน 1. นางดาราวิจักษณบุญ รองผู้อำนวยการบริหารงานวิชาการ 2. นางสาวจันสุดา จันทพรหม รองผู้อำนวยการการบริหารงานบุคคล 3. นายสำราญคำชมพู รองผู้อำนวยการบริหารงานทั่วไป 4. นางนภาพรศรียายาง ผู้ช่วยงานบริหารงานแผนและงบประมาณ บุคลากรในสถานศึกษาประกอบด้วย ครูผู้สอนจำนวน 87 คน บุคลากรทางการศึกษา 1 คน ครูต่างประเทศ 5 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน โครงการ SP2 4 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 4 คน บรรณารักษ์ 1 คน พี่เลี้ยงเด็ก 12 คน นักการภารโรง 5 คน ลูกจ้างแม่ครัว 4 คน รปภ. 1 คน โรงเรียนอนุบาลสกลนคร ได้กำหนดวิสัยทัศน์ดังนี้ โรงเรียนอนุบาลสกลนคร มุ่งจัดการศึกษา ให้ผู้เรียนมีคุณธรรม นำความรู้สู่ความเป็นเลิศ ตามมาตรฐานสากล Vision of อนุบาลสกลนคร School อนุบาลสกลนคร School produces excellent students who have moral beyond knowledge which progress toward global standards มีปรัชญาในการศึกษาคือ ทันโตเสฏโฐ มนุเสสุ มนุษย์ผู้ฝึกตนดีแล้วเป็นผู้ประเสริฐที่สุด คำขวัญ ความรู้คู่คุณธรรมนำประชาธิปไตย
สัญลักษณ์โรงเรียน สีประจำโรงเรียน ชมพูกรมท่า มีอาคารสถานที่ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน มีอาคารเรียน 5 หลัง เป็นห้องเรียนระดับประถมวัย 12 ห้องเรียน ระดับประถมศึกษา 37 ห้องเรียน อาคารอเนกประสงค์ 1 หลัง อาคารประกอบ 7 หลัง จัดตกแต่งบริเวณ อาคารสถานที่ให้มีบรรยากาศการเรียนรู้ จัดแหล่งเรียนรู้ต่างๆ และห้องเรียนพิเศษ เพื่อเติมเต็มศักยภาพผู้เรียนได้อย่างเหมาะสม มีบุคลากรที่ทรงคุณค่า สามารถจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้ผู้เรียนมีคุณภาพตรงตามมาตรฐานการจัดการศึกษา ข้อมูลครูแยกตามวุฒิระดับประถมศึกษา ครูสอนตรงวิชา 23 คน สอนตามความถนัด 53 คน ระดับปฐมวัย ครูสอนตรงวิชา 5 คน สอนตามความถนัด 7 คน ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนระดับประถมวัย 504 คน ระดับประถมศึกษา 1,770 คน รวมทั้งสิ้น 2,274 คน นักเรียนที่มีความบกพร่องในการเรียนรู้ ประถมศึกษา 4 คน ชาย 3 คน หญิง 1 คน นักเรียนที่มีภาวะโภชนาการเกินเกณฑ์ 189 คน ต่ำกว่าเกณฑ์ 19 คน สัดส่วนของครูต่อนักเรียน ปฐมวัย 1 ต่อ 22 คน ประถมศึกษา 1 ต่อ 23 คน สภาพชุมชนโดยรอบ เป็นชุมชนเมือง ผู้ปกครอง 50% รับราชการ 40% ค้าขาย อื่นๆ 10% โรงเรียนอนุบาลสกลนครได้รับมอบหมายให้จัดการเรียนการสอน ปีการศึกษา 2546 ถึง 2551 จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2544 ปีการศึกษา 2552 เป็นโรงเรียนนำร่องการใช้หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ปีการศึกษา 2553 จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 เทียบเคียงมาตรฐานสากล ปีการศึกษา 2554 เปิดหลักสูตรการเรียนการสอน MEP นอกจากนั้น โรงเรียนอนุบาลสกลนครยังมีภารกิจงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย เช่น เป็นผู้นำกลุ่มเครือข่ายส่งเสริมประสิทธิภาพการจัดการศึกษา ระดับประถมศึกษา จังหวัดสกลนคร และกลุ่มเครือข่ายส่งเสริมประสิทธิภาพการจัดการศึกษา เขตพื้นที่ประถมศึกษาสกลนครเขต 1 เป็นผู้นำกลุ่มเครือข่ายส่งเสริมประสิทธิภาพการจัดการศึกษา ระดับประถมวัยจังหวัดสกลนคร และกลุ่มเครือข่ายส่งเสริมประสิทธิภาพการจัดการศึกษา ระดับประถมวัย เขตพื้นที่ประถมศึกษาสกลนครเขต1เป็นผู้นำศูนย์การจัดการเรียนรู้กลุ่มสาระคณิตศาสตร์ เป็นผู้นำศูนย์การเรียนรู้ประถมวัยตามหมวดที่ 6 ว่าด้วยมาตรฐานและการประกันคุณภาพการจัดการศึกษาแห่งพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช 2553 กำหนดการประกันคุณภาพการศึกษา โรงเรียนอนุบาลสกลนคร มีผลการปฏิบัติงานตามเกณฑ์4มาตรฐาน 12 ตัวบ่งชี้ ดังนี้ กลุ่มตัวบ่งชี้พื้นฐาน 8 ตัวบ่งชี้ ประกอบด้วย มาตรฐานที่ 1 ว่าด้วยผลการจัดการศึกษา 5 ตัวบ่งชี้ มาตรฐานที่ 2 ว่าด้วยการบริหารจัดการศึกษา 1 ตัวบ่งชี้ มาตรฐานที่ 3 ว่าด้วยการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ 1 ตัวบ่งชี้ มาตรฐานที่ 4 ว่าด้วยการประกันคุณภาพภายใน 1 ตัวบ่งชี้ มีข้อมูลปรากฏดังนี้ ตัวบ่งชี้ที่ 1 ผู้เรียนมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี 1.1 นักเรียนร้อยละ 87.86 น้ำหนักส่วนสูง สมรรถภาพตามเกณฑ์ และปลอดยาเสพติด 100% โครงการบริการสุขภาพ โครงการรณรงค์ป้องกันยาเสพติด กิจกรรมขยับกายสบายชีวี กิจกรรมแข่งขันกีฬาภายใน 1.2 นักเรียนร้อยละ 100 เข้าร่วมกิจกรรมศิลปะดนตรีนาฏศิลป์ โครงการแข่งขันกีฬาภายใน กิจกรรมดนตรีไทย ดนตรีสากล กิจกรรมชุมนุม นันทนาการศิลปะ ครู ผู้ปกครอง และนักเรียน มีความพึงพอใจอยู่ในระดับดี มีค่าเฉลี่ย 4.13 ตัวบ่งชี้ที่ 2 ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ 2.1 นักเรียนร้อยละ 89 เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ ผู้ปกครอง โครงการวันแม่ วันพ่อ กิจกรรมวิถีพุทธ กิจกรรมอบรม นักเรียนวันสุดสัปดาห์ กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม 2.2 นักเรียนร้อยละ 89 เป็นนักเรียนที่ดีของโรงเรียน มีความรักชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ ใฝ่รู้ใฝ่เรียน มีความสุภาพอ่อนน้อม มีการประหยัดอดออม ดูแลทรัพย์สมบัติของโรงเรียน ซื่อสัตย์สุจริต ข้อมูลการต่อต้านยาเสพติด การจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมวิถีพุทธ กิจกรรมยุวทูตความดี โครงการประหยัดและอดออม โครงการอนุรักษ์พลังงาน โครงการเสริมสร้างวินัย กิจกรรมเสริมสร้างประชาธิปไตยในโรงเรียน กิจกรรมส่งเสริมความเป็นไทย 2.3 นักเรียนร้อยละ 90 ได้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม กิจกรรมบริจาคสิ่งของเครื่องใช้สำหรับผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆ กิจกรรมการบำเพ็ญประโยชน์ของลูกเสือยุวกาชาด กิจกรรมอาสาจราจร ตัวบ่งชี้ที่ 3 ผู้เรียนมีความใฝ่รู้และเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง มีนิสัยรักการอ่าน การเขียน สนใจแสวงหาความรู้ 3.1 นักเรียนร้อยละ 100 ที่สามารถค้นคว้าหาความรู้จากการอ่านและใช้เทคโนโลยี กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน บันทึกการอ่าน กิจกรรมห้องสมุด ห้องสมุดเคลื่อนที่ กิจกรรมห้องคอมพิวเตอร์ 3.2 นักเรียนร้อยละ 100 เข้าร่วมกิจกรรมการเรียนรู้จากประสบการณ์ตรงทั้งในและนอกสถานที่ โครงการ1ผลิตภัณฑ์ 1ระดับชั้นเรียน โครงการเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โครงการค่ายบูรณาการ โครงการแหล่งเรียนรู้ ตัวบ่งชี้ที่ 4 ผู้เรียนคิดเป็นทำเป็น 4.1 นักเรียนร้อยละ 100 มีความสามารถด้านการคิด กิจกรรมโครงงาน กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน คิด วิเคราะห์ และเขียน กิจกรรมชุมนุม โครงการค่ายบูรณาการ โครงการแหล่งเรียนรู้ กิจกรรมลูกเสือยุวกาชาด 4.2 นักเรียนร้อยละ 100 มีความสามารถในการปรับตัวเข้ากับสังคม กิจกรรมชุมนุม โครงการแหล่งเรียนรู้ กิจกรรมลูกเสือยุวกาชาด ตัวบ่งชี้ที่ 5 ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน กลุ่มสาระการเรียนรู้ ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สุขศึกษา และพละศึกษา ศิลปะ การงานอาชีพและเทคโนโลยี ภาษาต่างประเทศ ในระดับดี ดังนี้ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จากผลการทดสอบพบว่า 3 ปีย้อนหลัง โรงเรียนอนุบาลสกลนคร ได้คะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ ยกเว้นในปีการศึกษา 2553 คะแนนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ สุขศึกษาและพลศึกษา และภาษาต่างประเทศลดลง ตัวบ่งชี้ที่ 6 ประสิทธิผลของการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ 6.1 ประสิทธิผลของการดำเนินงานของสถานศึกษา 90% ของสถานศึกษามีผลการดำเนินงานอย่างมีคุณภาพ เช่น การจัดอบรมพัฒนาครูทั้งระบบอย่างน้อยภาคเรียนละ1ครั้ง การส่งเสริมสนับสนุนให้ครูมีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง การศึกษาดูงาน เพื่อพัฒนางานทั้งในประเทศและต่างประเทศ การกำกับติดตามและนิเทศอย่างเป็นระบบ การประชุมทั้งระบบ การประชุมกลุ่มย่อย โดยการตรวจสอบแผนการจัดการเรียนรู้ การสังเกตการสอน การประเมินผลงานด้วยระบบวงจร PDCA 6.2 กระบวนการจัดการเรียนรู้ของครู ครู90%มีการจัดกระบวนการการเรียนรู้ที่สามารถจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญได้อย่างมีคุณภาพ เช่น ครูกำหนดเป้าหมายการจัดการเรียนรู้ได้อย่างเหมาะสม และสอดคล้องกับคุณภาพมาตรฐาน มีการวิเคราะห์ข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล ครูออกแบบการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดบรรยากาศเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนการสอน มีการจัดเตรียมและใช้สื่อได้เหมาะสม จัดกิจกรรมเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย มีการทำวิจัยชั้นเรียน และซ่อมเสริมเติมเต็มศักยภาพ ตัวบ่งชี้ที่ 7 ประสิทธิภาพของการบริหารจัดการและการพัฒนาสถานศึกษา ผู้บริหารสามารถจัดประสิทธิภาพจากการพัฒนางานทั้ง 4 ด้าน คิดเป็น90%เช่น การบริหารจัดการด้านวิชาการครบองค์ประกอบของภาระงาน การบริหารจัดการด้านงบประมาณ เป็นไปอย่างมีคุณภาพ การบริหารงานบุคคล ส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาครู บุคลากร พัฒนางานอย่างต่อเนื่อง การบริหารงานทั่วไป สอดรับแผนงาน โครงการได้อย่างเหมาะสม90%สามารถจัดประสิทธิภาพของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนอนุบาลสกลนคร ตามระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการ ว่าด้วยคณะกรรมการสถานศึกษา พุทธศักราช 2543 โดยดำเนินการครบทุกข้อ90%สามารถจัดประสิทธิภาพจากการจัดบรรยากาศและสภาพแวดล้อมที่สะอาด ถูกหลักอนามัย มีความปลอดภัยและสวยงาม ตัวบ่งชี้ที่ 8 พัฒนาการของการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา ผลการประเมิน ระบบการประกันคุณภาพภายในทั้ง 18 มาตรฐาน โดยเฉลี่ยภาพรวมคิดเป็น89%กลุ่มตัวบ่งชี้ อัตลักษณ์ ประกอบด้วย 2 ตัวบ่งชี้ มาตรฐานที่ 1 ว่าด้วยผลการจัดการศึกษา 2 ตัวบ่งชี้ มีข้อมูลปรากฏดังนี้ ตัวบ่งชี้ที่ 9 ผลของการพัฒนาให้บรรลุตามปรัชญา ปณิธาน พันธกิจ และวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลสกลนครได้กำหนดปรัชญา ทันโต เศรษโถ มนุสเสสุ มนุษย์ผู้ฝึกตนดีแล้ว เป็นผู้ประเสริฐที่สุด วิสัยทัศน์ โรงเรียนอนุบาลสกลนคร มุ่งจัดการศึกษา ให้ผู้เรียนมีคุณธรรม นำความรู้สู่ความเป็นเลิศตามมาตรฐานสากล 90% ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องแสดงความพึงพอใจ จากแบบประเมิน จากหลักฐาน ความนิยม รางวัลและเกียรติบัตรของนักเรียน โรงเรียนที่ได้รับอย่างต่อเนื่อง มีกิจกรรมที่มุ่งส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรมที่พึงประสงค์ เช่น โครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม การอบรมนักเรียนหลายรูปแบบ ทั้งวัด บ้าน และโรงเรียนร่วมกัน จัดกิจกรรมเข้าค่ายคุณธรรม โครงการส่งเสริมความเป็นเลิศ ตัวบ่งชี้ที่ 10 ผลของการพัฒนาตามจุดเน้นและจุดเด่นที่ส่งผลสะท้อนเป็นเอกลักษณ์ของสถานศึกษา อัตลักษณ์ นักเรียนโรงเรียนอนุบาลสกลนคร เป็นเลิศวิชาการ สื่อสารสองภาษา ก้าวหน้าสู่สากล มีกิจกรรมโครงการผลงานที่ปรากฏดังนี้ ระดับปฐมวัย โครงการภาษาที่สองของน้องหนู โครงการฝึกสมองประลองปัญญาสู่ความเป็นเลิศ ระดับประถมศึกษา ผลสัมฤทธิ์ 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ปีการศึกษา 2553 เฉลี่ยร้อยละ 80.78 ปีการศึกษา 2552 เฉลี่ยร้อยละ 79.68 ปีการศึกษา 2551 เฉลี่ยร้อยละ 80.68 ผลการสอบโอเน็ตปีการศึกษา 2553 มีผลการสอบทุกกลุ่มสาระสูงกว่าระดับประเทศ 6 กลุ่มสาระ ยกเว้นกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ และสุขศึกษาพละศึกษา ปีการศึกษา 2552 และปีการศึกษา 2551 ผลการสอบภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สูงกว่าระดับประเทศทุกกลุ่มสาระ ผลการแข่งขันทางวิชาการ ในปีการศึกษา 2553 กิจกรรมแข่งขัน World Class นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง 9 รายการ กิจกรรมแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน นักเรียนได้ 15 เหรียญทอง 3 เหรียญเงิน 2 เหรียญทองแดง การแข่งขันคณิตศาสตร์นานาชาติประเทศเกาหลี นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญเงิน ในปีการศึกษา 2554